น้องพยองค่ะ
น้องอะไรน้องพยอม
น้องพยอม
น้องพยอมนะคะ ที่บ้านดงสามหมื่นเนาะตรงนี้ อำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะ
อยู่กัลยาอยู่นะ
ค่ะ
อ๋อคุณกัลยาอยู่
บ้านอยู่บนดอยสวยมาก แล้วก็ปลูกกระหล่ำเยอะมาก อายุน้อยร้อยล้านเลยล่ะเนี่ย นะคะ วันนี้ น้องเขาให้โอกาสเข้ามาดูบรรยากาศในสวนสตรอเบอรี่นะคะ สวนสตรอเบอรี่แล้วก็สวนกะหล่ำนะคะ แล้วมีบ้านบนดอยด้วยสวยมากเลย มีสตรอเบอรี่ด้วย อันนี้เราเพาะมันไว้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่สตรอเบอรี่ของแท้
อืม
นี่ขอบคุณค่ะ
นี่เจ้าจะเป็นสวนส้มตัวนั้น
มีสวนส้ม
ส่งที่มาหมดได้กินมาหมดได้ขายได้กินมันได้
ใช่ไหม มันไม่ได้ขายได้กินใช่ไหม
เออ
แล้วเรามีคนงานเยอะไหมคะเนี่ย
มี6 คน
มี6 คนคือแบบคนงานประจำเลยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อายุน้อยร้อยล้านน้องพยอม อันนี้คือสวนสตรอเบอรี่แสดงว่ารอบเขานี่เป็นของน้องทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่นี่ขึ้น
รอบเขานี่ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วบรรยากาศถ้าสมมุติว่า หน้าท่องเที่ยวอย่างเงี้ยมีคนเยอะไหม
ก็ไม่มีค่ะ
หมายถึงคนแบบแวะไปแวะมาแล้วลงมาเที่ยวอย่างเงี้ย
มาอยู่
มาอยู่เนาะแบบมาเที่ยวมาเยี่ยมชมเลยอย่างเงี้ยเนาะ สุดยอดบรรยากาศเลยค่ะเพื่อนๆนี่ต้นส้มด้วย อันนี้สวนสตรอเบอรี่พร้อมกับสวนกระหล่ำ นี่ได้สตรอเบอรี่ด้วยของแท้เลยสตรอเบอรี่ เอากินสดๆดิ ชิมสดๆดิเดี๋ยวชิมสดๆ ปลูกเป็นขั้นเป็นขั้นตามเขานะคะ น้องเขาบอกว่าปลูกนิดเดียวเอง ปลูกนิดเดียวของเขานี่เยอะแยะมากมายเลย ขนาดบอกว่าไม่มีที่เนาะ ปลู
กินได้แน่นอน
กกะหล่ำนะคะ ปลูกกับกะหล่ำกับสตรอเบอรี่ นี่ อันนี้มันเพาะไว้ไม่ใช่เหรอคะทำไมมันเป็นลูกอะ
ใช่ค่ะ ก็มันออกลูกพวกนั้น
อ๋อ
ก็ออกลูกเลย
มันจึงออกลูกออก
ออกลูกตัว ออกลูกนี่เราต้องเก็บมันออกเลยใช่ไหม
ค่ะเอา ออกเอาคว่ำแล้วก็ไก่ไว้ก็
จะจิ้ม
เอาชิมสดๆดิ
โอ้อร่อยมากมาก
เอาชิมสด ให้ลุงชิมสดๆดิ นี่
หวาน
หวานเนี่ย
หวาน
ไหนเราชิมบ้าง
หวานหวาน
ขอชิมพ่อ รสชาติชอบเลยอ่ะ
สดจากสวน อันก็ซอยผมจะซื้อเอา
ซื้อเอา
ผมจะซื้อไปฝากลูกสาว
โอ้ยต้องถามก่อนแล้วค่ะ <laughs>
เอ๊ะมันเก๊มันได้
<laughs> ซื้อ
มัน
แต่งคู่มันได้มาหูนะ
ใช่ไหมมันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ไปซื้อสักร้อยอะ
เอาให้ลูกสาวไปได้
สลอย
เอาไปลูกสาว
เออ
จ้ะ
แต่อีนี่สกรรมไปที่บ้านเอาไปเอาคู่มา
ครับ
เออพูดมานะเก็บสตรอเบอรี่ก่อนเนาะโอเค
ซื้อสักร้อยเอาไปฝากลูกสาว
จ้ะ
แต่มันถ้าไปถึงนี่ต้องกินนะฝนโตนี่มันไว้มาเหมือนได้
โอ้ จ้าจ้ะ
อ่
เมือง
เออไปได้เมือง
า
เออมาเหมือนได้เหมือนที่ช่วงสตอเกสตอน่ะ
ใช่ไหม อ๋อใช่ไหมโอเคได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงรักษาให้ลูกสาวกินเนาะ
กินนี่กินได้ <laughs>
เดี๋ยวเราเอาสตรอเบอรี่
เอาไว้
ไปกินด้วยนะคะโอเค
เออไปฝากลูกสาว
นะ
เอาคู่มาเก็บ
จะเอาแลกป่าผมเนี่ยนะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค ได้เลย ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ โอเค